Dash Diet นะครับคือสูตรการกินอาหารเพื่อลดความดันโดยไม่ต้องพึ่งยานะครับสูตรนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังต้องบอกก่อนว่า dash diet เนี่ยไม่ใช่เทรนด์นะครับมันเป็นสูตรที่คิดค้นโดยสถาบันโรคปอดหัวใจและก็โรคเลือดของอเมริกานะครับถูกใช้เป็น standard นะครับหรือว่ามาตรฐานในการปรับอาหารก่อนที่เราจะต้องใช้ยาในผู้ป่วยโรคความดันนะครับมันย่อมาจาก Dietary Approach to Stop Hypertension นะครับแปลตรงตัวก็คือว่าโภชนาการเพื่อลดความดันโดยที่สูตร DASH นะครับมันไม่ได้ช่วยลดเฉพาะความดันนะครับมันยังช่วยลดไขมันเลวแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับสำหรับความดันนะครับงานวิจัยบอกว่าสามารถช่วยลดได้ประมาณ 8-14 มิลลิเมตรประหลอดภายในแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่ายาลดความดัน 1 ตัวกันเลยทีเดียวหลักการของมันนะครับก็จะมีอยู่ 3 ข้อนะครับหลักๆเลยนะครับข้อแรกก็คือว่าการลดปริมาณโซเดียมนะครับหรือว่าเกลือที่เรากินเข้าไปนะครับถ้าเรายิ่งกินเข้าไปเยอะนะครับปริมาณเกลือในหลอดเลือดเนี่ยจะดึงน้ำเข้ามาในหลอดเลือดเป็นปริมาณมากขึ้นนะครับความดันก็จะสูงขึ้นนะครับหลักการข้อที่2นะครับสังเกตไหมครับว่าในวัยหนุ่มสาวเนี่ยหรือว่าเราเด็กๆเนี่ยเรากินเค็มเท่าไหร่นะครับความดันเราก็ไม่สูงนะครับนั่นเป็นเพราะว่าผนังหลอดเลือดเราเนี่ยยังดีนะครับเราเริ่มแก่มากขึ้นนะครับผนังหลอดเลือดเนี่ยให้คิดสภาพว่าเหมือนยางตากแดดนะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องการแร่ธาตุบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมนะครับตัวโพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยเพิ่มการขับเกลือออกจากหลอดเลือดของเรานะครับแมกนีเซียมกับแคลเซียมเนี่ยจะช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับความยืดหยุ่นดีขึ้นหลักการข้อที่3นะครับก็คือว่าเขาจะลดการอักเสบที่หลอดเลือดนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นนะครับการอักเสบในหลอดเลือดเนี่ยจะมีมากขึ้นจากพวกไขมันเลวต่างๆนะครับทำให้หลอดเลือดแข็งซึ่งการลดแป้งลดไขมันเลวนะครับก็จะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยการอักเสบลดลงคุณภาพผนังหลอดเลือดก็จะดีขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นหลักการ3ข้อนี้สำคัญมาก ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการกินอาหารที่ช่วยส่งเสริมหลักการ3ข้อนี้นะครับจำได้ไหมครับโซเดียมต่ำโพแทสเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมสูงก็งดแป้งงดน้ำตาลเราก็จะเริ่มด้วยการจัดจานนะครับให้มีผักครึ่งจานนะครับโดยผักนั้นเนี่ยก็จะต้องมีโพแทสเซียมสูงนิดนึงนะครับคะน้าปวยเล้งนะครับว่าผักหลากสีนะครับอย่างเช่นพวกแครอทมะเขือเทศนะครับพวกนี้ก็จะช่วยให้เสริมธาตุโพแทสเซียมเข้าไปในร่างกายนะครับส่วนอีกครึ่งจานนะครับเราก็จะแบ่งเป็น1ใน4กับ1ใน4นะครับ1ใน4เนี่ยเป็นพวกแป้งไม่ขัดสีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่นะครับหรือว่าเป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะครับพวกนี้จะมีแมกนีเซียมสูงนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์สูงนะครับช่วยทำให้น้ำตาลเนี่ยไม่ชูดในกระแสเลือดด้วยนะครับส่วนอีก1ใน4นะครับก็จะเป็นโปรตีนคุณภาพดีนะครับไก่นะครับปลาไข่ต้มหลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวนะครับจะช่วยถนอมผนังหลอดเลือดของเรานะครับไม่ให้อักเสบส่วนหลักการของ dash diet อีกนิดนึงนะครับก็คือส่วนเสริม2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนมนะครับเป็นนมจืดพวกไขมันต่ำต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มแคลเซียมส่วนที่2นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทถั่วหรือว่าไขมันดีนะครับปริมาณประมาณ1กำมือนะครับอันนี้จะช่วยเพิ่มไขมันดีแล้วก็แมกนีเซียมให้ร่างกายนะครับข้อควรระวังของ dash diet นะครับคนที่มีโรคไตเสื่อมเรื้อรังอยู่แล้วนะครับระยะตั้งแต่ 3B ขึ้นไปนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเรากินผักมีโพแทสเซียมสูงเข้าไปนะครับอาจจะทำให้ไตขับออกไม่ทันนะครับซึ่งเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายได้นะครับข้อ2นะครับคนที่กินยาลดความดันอยู่หลายตัวนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกเช่นกันนะครับเราไปทานผักที่มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดได้เยอะๆอาจจะทำให้เสริมฤทธิ์กันแล้วก็หน้ามืดได้นะครับโดยรวมนะครับ dash diet เนี่ยมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับงานวิจัยก็รองรับมากมายนะครับมีประโยชน์ทั้งในแง่ลดน้ำตาลลดไขมันแล้วก็ลดความดันในเลือดด้วยนะครับถ้าใครมีเวลาก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ